ไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์
ไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์
ไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ ของของเรามีเครื่องหมาย ของเราเป็นเครื่องหมายพ่นห้ามใช้
เขตทางเขตบางกะปินะครับ คุณนิตยานมรกท่ากับคุณกัญญารัตน์รับไปเที่ยวครับ
เทสหนึ่งกับเทสสองครับ
นะครับวันนี้ก็มาตรวจที่อู่ขสมกอู่รถเมล์บางเขนนะครับวันนี้ก็มีทางผมมาร่วมกับทางสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับได้รับความร่วมมือจากกรมควบคุมมลพิษกรมขนส่งทางบกนะครับขสมก ให้มาส่งตรวจรถเมล์นะครับก็เป้าหมายจำนวนรถก็ตรวจเรื่อยๆนะครับแล้วเราทำเป็นงานรูทีนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ทำแค่เฉพาะหน้าฝุ่นนะครับเราทำมาตลอดนะครับไม่ใช่แค่เป็นการตรวจอยู่ริมถนนด้วยเป็นการเข้าไปตรวจที่แหล่งกำเนิดเลยไม่ว่าจะเป็นอู่รถเมล์หรือว่าตามไซต์ก่อสร้างสถานประกอบการนะครับที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหก หก ปลายหกห้าเนี่ยที่ท่านผู้ว่ารับตำแหน่งเนี่ยเราตรวจมาแล้ว สองแสนหกหมื่น กว่าคันนะครับถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจตามไซต์ก่อสร้างจับไปได้ก็เป็นพันหลายสามสี่ห้าพันคันนะครับที่เราจับไปแล้วนะครับแต่วันนี้ครับที่อยากจะมาเน้นย้ำข้อความนะครับคือเราอยากจะขอเอ่อการสนับสนุนจากภาครัฐบาลเป็นสามเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เรายังขาดอำนาจอยู่นะครับอย่างแรกนะครับเอ่อเราเป็นเจ้าพนักงานตามพรบสิ่งแวดล้อมนะครับเวลาเรามาตรวจ รถเมล์อย่างเงี้ยเป็นการขอความร่วมมือนะครับเราไม่สามารถจับเขาได้ไม่สามารถฉีดพ่นห้ามใช้ทันทีเพราะอันนี้เป็นอำนาจตามพรบขนส่งนะครับที่ทางกรมขนส่งทางบกเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานนะครับเราอยากมีอำนาจตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็มีแขนมีขาที่จะสามารถช่วยตรวจพวกรถเมล์หรือว่ารถหกล้อขึ้นไปได้มากขึ้นนะครับเราก็อยากจะมีส่วนตรงนี้ นะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับเราอยากเป็นเจ้าพนักงานที่จะมาช่วยตรวจตามพรบขนส่ง อย่างที่สองนะครับตามพรบสิ่งแวดล้อมเวลาเราไปตรวจเนี่ยจะเห็นว่ารถอย่างรถเมล์เนี่ยมีควันที่ประชาชนอาจจะมาบ่นนะครับมาแจ้งทาง Traffic Fondue หรือมาเขียนในโซเชียลมีเดียว่าควันเยอะปล่อยได้ยังไงแต่บางครั้งพอไปตรวจเนี่ยจะเห็นว่าแม้ควันจะเยอะมันยังผ่านเกณฑ์เพราะเกณฑ์ปัจจุบันค่อนข้างสูงเกณฑ์เนี่ยเราใช้การวัดความทึบแสงนะครับว่าห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีโหลดหรือเช่นมีของมีคนอยู่บนรถด้วย
สายหนึ่งขีดสองห้าคุณ
นะครับ
ณรงค์ค่ะนำรถเข้าท่าค่ะสามศูนย์สองสองลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ
ห้าม เกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสิ่งที่ท่านผู้ว่านะครับทางกรุงเทพมหานครอยากจะได้คือขอให้ลด
คุณณรงค์นะคะ เอารถมาจอดตรงข้างหลังในท่าได้เลยค่ะ
เกณฑ์ความทึบแสงจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างน้อยให้ท้องถิ่นอย่างกรุงเทพมหานครมีอำนาจในการตัดสินหรือว่าตั้งเกณฑ์ของตัวเองนะครับซึ่งอันนี้มันอยู่ในประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็สามารถปรับได้นะครับข้อข้อที่สามข้อสุดท้ายคือเวลาเราไปตรวจแล้วเจอรถสี่ล้อนะครับตามพรบสิ่งแวดล้อมตรวจเกินมาตรฐานสิ่งที่เราได้เราทำได้ตอนนี้คือติดสติ๊กเกอร์นะครับห้ามใช้ชั่วคราวนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ที่มีตัวอักษรสีเหลืองอยู่เราไม่สามารถฉีดพ่นสีแดงห้ามใช้เด็ดขาดได้นะครับ การที่เราติดสติ๊กเกอร์เสร็จ รถคันนั้นเนี่ยมีเวลาสามสิบวันที่จะต้องไปแก้ไขแล้วก็นำกลับมาแก้ไขกับทางกรมควบคุมมลพิษนะครับถ้าเขาไม่นำกลับมาแก้ไขภายในสามสิบวันก็ค่อยจะโดนตัวสติ๊กเกอร์ห้ามใช้เด็ดขาดอันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่ก็ยังมองว่าแข็งไม่พอนะครับอยากจะให้สามารถให้เราเนี่ยติดสติ๊กเกอร์ชั่วคราวก่อนก็ได้แต่ขอลดจากสามสิบวันแก้ไขขอเป็นห้าวันแก้ไขพอหนึ่งอาทิตย์ในการทำงานไม่ต้องรวมเสาร์อาทิตย์ไปแก้ไขมานะครับทำไมรถสี่หกล้อตามพรบขนส่งฉีดห้ามใช้เลยไปแก้ไขยังทำได้ทำไมรถสี่ล้อต้องรอตั้งสามสิบวันสามสิบวันอาจจะวิ่งยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันก็ได้ยังสร้างมลพิษให้กับเมืองอยู่อันนี้เราขอลดเป็นห้าวันก็ได้หรือในอนาคตขอลดเป็นวันสองวันเลยก็ได้นะครับคือวันนี้อยากจะเน้นย้ำว่าไม่ได้มาเพื่อจะมาให้ดูว่าเราตรวจไปกี่คันอะไรต่างๆเพราะอันนี้เป็นงานรูทีนตรวจมาแล้ว สองแสนหกหมื่น กว่าคันทำตลอดไม่ใช่ทำแค่ฤดูฝุ่นวันนี้อยากจะมาพูดถึงสามข้อนะครับทวนอีกครั้งก็คืออยากจะให้กทมสามารถตรวจรถเกินสี่ล้อได้รถหกล้อขึ้นไปได้ตามพรบขนส่งอย่างที่สองคืออยากจะลดความทึบแสงนะครับการตรวจจากเกณฑ์เดิม สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือขอให้ท้องถิ่นกำหนดเอง อย่างที่สามเมื่อเราตรวจจับแล้วนะครับ แทนที่จะใช้เวลาให้เวลาคนทำผิดเนี่ย สามสิบ วันในการแก้ไข ขอให้ลดมาเหลือแค่ ห้า วันพอนะครับ ก็จะได้รีบแก้ไขไม่ได้ไปวิ่งอยู่ในเมืองสร้างมลพิษนะครับ ก็เป็นสามประเด็นนี้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของอย่างเรื่องของการทำเกณฑ์ปัจจุบันนี้ค่ะในการที่จะให้ทางกทมมีอำนาจมากกว่านี้
ครับก็หารือไปแล้วนะครับกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันก็คือประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ได้เป็นพรบเป็นประกาศ อันนี้ก็เดี๋ยวทำตามขั้นตอนไปนะครับ ว่าเอ่อเราจะขอเอ่อเสนอให้ปรับตรงนี้นะครับ
การปรับเปลี่ยนมาตรการที่เราเรื่องการที่การที่เกิดขึ้นในรถเนี่ยมีเยอะขึ้นใน
ก็จะจับได้ง่ายขึ้น ก็เพราะว่า คือความความเข้มข้นนะครับ บางครั้งมันเห็นควันขาวอะแต่มันไม่เกินใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยไปตรวจแล้วโอ้โห เห็นชัดเลยนะครับ ว่าแทบจะหายใจไม่ออกอะดูคะแนนอะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอ่าถ้ามันต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยจะช่วยเพราะว่าส่วนใหญ่รถที่เราไปตรวจแล้วผ่านเกณฑ์ได้อย่างดีเนี่ยอันเนี้ยต่ำกว่า สิบ ทั้งนั้นนะครับคือถ้าเกิน สามสิบ เนี่ยโหมันต้องหนักจริงๆนะครับขอขอปรับลงมาให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้น อันนี้จะช่วยในการลดมลพิษจากควันดำได้ เพราะว่าเรามีการทำวิจัยมาแล้วว่าไม่ใช่แค่รถควันดำที่จะปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า รถควันขาวก็ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะครับทำไมจะตรวจแค่เรื่องความทึบแสง แล้วก็ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็อยู่ในการหารือเราอยากจะตรวจในมิติอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่ตัว ความทึบแสง อยากจะตรวจไปถึงเรื่องของค่า ซี โอ ค่า เอช ซี อะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็มีวิธีการตรวจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะนิดนึงค่ะอย่างกรณีของรถที่ไปตรวจ ดีเซลกับเบนซิน นั้นที่แบบมาค่ะ ก็ตรวจเจอ
ครับครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยครับคือรถปล่อยควันดำจะเป็นรถดีเซลนะครับ แล้วก็อัตราการปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า ของรถดีเซลจะมากกว่ารถเบนซินมาก แต่ถ้าในเชิงเทคนิคแล้วรถเบนซินไม่ได้ไม่ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ รถเบนซินจะปล่อยเป็นที่เขาเรียกว่าสาร วี โอ ซี ค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันนี้เป็นสารที่จะแตกตัวเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ แปลว่ารถเบนซินเนี่ยก็มีผลต่อการสร้างมลพิษของเมือง แต่จะออกมาเป็นเขาเรียกว่าฝุ่นทุติยภูมินะครับ แต่ตอนนี้เราเร่งทำเรื่องรถดีเซลก่อน เพราะมันเป็นฝุ่นปฐมภูมิ หรือว่ามันมันเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องทำทีๆปีละครั้งสองครั้งเนี่ยก็สามารถลดฝุ่นที่มันออกมาจากปลายปล่องฝุ่นปฐมภูมิได้เลยนะครับ ก็เน้นตรงนี้ ส่วนรถดีเซลจะไปเปลี่ยนอาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ จะต้องเปลี่ยนเรื่องของมาตรฐานน้ำมันอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็มีการทำอย่างต่อเนื่อง เป็นเป็นนะครับ คือผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ฝุ่นที่อยู่ในเมืองกับฝุ่นที่มาจากนอกเมือง นอกเมืองมันคือการเผาเชื้อมลแน่นอนว่ามันคงไม่ได้อยู่ในอำนาจกรุงเทพมหานคร เพราะมันเกิดขึ้นนอกเมือง แต่สิ่งที่เราร้องขอวันนี้ครับ เป็นฝุ่นที่อยู่ในเมืองแต่ยังไม่มีอำนาจเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะดันให้เกิดขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นในเมืองท้องถิ่นอยากได้อำนาจมากขึ้นในการตรวจจับหรือว่ามีการทำมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เลยสังเกตที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ได้พูดถึงฝุ่นที่เกิดขึ้นข้างนอกเลย มันข้างในทั้งนั้น แต่แค่อำนาจอาจจะไปอยู่ตามกรมกระทรวงอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักก็ควรกระจายมาอยู่ในท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับพื้นที่
ท่านที่ปรึกษาขอถามเรื่องความคืบหน้าของมาตรการ Low Emission Zone นะคะ หลังจากที่ได้ประกาศใช้ไปอะค่ะ คือมันมันมันบรรลุผลได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ คือตอนนี้เราเรารู้ผลหมดแล้วนะครับ ก็มีจำนวนรถที่ วิ่งเข้ามานะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เราประกาศพื้นที่ Low Emission Zone นะครับ เราจับทั้งตัวรถทั้งทะเบียนที่มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่การการตรวจสอบหลักฐานนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เพื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราจะส่งไปให้สำนักงานเขตนะครับ ที่เอ่อเป็นจุดที่กล้องมันจับได้ เพื่อให้สำนักงานเขตฝ่ายเทศกิจตรวจสอบหลักฐานอีกครั้ง เพื่อนำไปส่งให้กับตำรวจท้องที่ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็เป็นกฎหมายผิดตามพรบบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็มีโทษจำคุกหนึ่งเดือน แล้วก็ปรับ สองพัน บาทครับ